สวัสดีครับกับผมนายเพิ่มศักดิ์พรพันธ์เลขที่ 13 นะครับ เป็นตัวแทนของกลุ่ม Adjective นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ PowerPoint เรื่อง Adjective ให้กับคุณครูธนานุวัฒน์นาคยิ้มนะครับลำดับต่อไปสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับ 1. นายกสิดิตเลิศธรรมสถิตเลขที่ 1 ครับ นายณัฐพลชาญสิริเลขที่ 5 นายณัฐนนท์แสงอรุณเลขที่ 6 นายณัฐพฤกษ์กิจบุญผลเลขที่ 7 นายสุภกิจวิจิตรแสงรัตน์เลขที่ 15 นางสาววิชาชิ้นแสงชัยเลขที่ 24 นางสาวประภาพันธ์จันไกรวันเลขที่ 31 นางสาวปานสิรินกาญจนรังสีเลขที่ 33 นางสาวศศิมินตารุจิพิญโยโสภานนท์เลขที่ 40 และสุดท้ายนะครับ นางสาวสุภาสิริวิริยะคุณสิริเลขที่ 49 ครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/9 ในลำดับต่อไปก็ขอเชิญรับชมและรับฟังการนำเสนอ PowerPoint เรื่อง Adjective ครับ ขอบคุณครับ
ครับสำหรับความหมายของ adjective นะครับ adjective ก็คือวลีหรือคำนามหรือว่าประโยคนะครับ ที่ใช้อธิบายหรือว่าขยายคำนามหรือว่าสรรพนามนะครับ หรือว่าอีกนัยนึงก็คืออธิบายลักษณะของคำนามหรือสรรพนามให้ได้ความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ครับ prefix นะครับ ความหมายของ prefix ก็คือคำที่เติมข้างหน้าคำอื่นที่ทำให้ความหมายของคำนั้นเปลี่ยนไปครับ ครับเรามาดูที่ un นะครับ un ซึ่งแปลว่าไม่ครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า suitable ซึ่งแปลว่าเหมาะสม เมื่อเติม un ข้างหน้าก็จะแปลว่า unsuitable ซึ่งแปลว่าไม่เหมาะสมนะครับ ครับ ต่อมาคือคำว่า im ครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า pure pure แปลว่าบริสุทธิ์ พอเติมคำว่า im ข้างหน้า ก็จะกลายเป็นคำว่า impure ซึ่งแปลว่าไม่บริสุทธิ์นะครับ ครับ ต่อมาคือคำว่า in ยกตัวอย่างเช่นคำว่า expensive นะครับ เมื่อเติมคำว่า in ข้างหน้า ก็จะแปลว่า inexpensive ซึ่งแปลว่าไม่แพงนะครับ ครับ แล้วสุดท้ายก็คือคำว่า dis ยกตัวอย่างเช่นคำว่า like เมื่อเติม dis ข้างหน้าคำว่า like ก็จะว่า dislike ซึ่งแปลว่าไม่ชอบนะครับ ครับ suffix นะครับ suffix ก็คือหมายถึงว่าคำคุณศัพท์ที่เติม adjective suffix ไป โดยจะแยกเป็นกลุ่มๆนะครับ กลุ่มแรกก็คือคำว่า able able I ซึ่งแปลว่าสามารถครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า mobile ซึ่งแปลว่าซึ่งเคลื่อนที่ได้นะครับ ต่อมาก็คือคำว่า act all at ary equal ซึ่งแปลว่าเกี่ยวกับนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า magical ซึ่งแปลว่าเกี่ยวกับเวทมนต์นะครับ ครับ ต่อมาก็คือ acious and anative ซึ่งแปลว่ามีแนวโน้มที่จะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น alternative นะครับ ซึ่งแปลว่าซึ่งเปลี่ยนแปลงครับ ต่อมาคือคำว่า full of us orange นะครับ ซึ่งแปลว่าเต็มไปด้วย ยกตัวอย่างเช่นคำว่า prosperous ซึ่งแปลว่าเต็มไปด้วยความมั่งคั่งนะครับ
ค่ะเรามาดู position of adjective หรือตำแหน่งของคำคุณศัพท์กันนะคะ ตำแหน่งของคำคุณศัพท์เนี่ยจะอยู่ในประโยคหลาย ๆ ที่เลยค่ะ แต่ที่เราเน้นเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ3ที่นะคะ ก็คือ before noun นะคะ หรือว่าใช้วางหน้าคำนามค่ะ เช่น a young woman นะคะ ประโยคนี้เนี่ยแปลว่าผู้หญิงสาวนะคะคำว่า young เนี่ยเป็น adjective ขยายคำว่า woman ค่ะ แล้วก็ she is a beautiful girl นะคะ ก็ประโยคนี้เนี่ย beautiful เนี่ยเป็น adjective ขยายคำว่า girl นะคะประโยคทั้งประโยคเนี่ยแปลว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่สวยค่ะ แล้วก็ ตำแหน่งต่อไปนะคะก็จะเป็น after verb to be and linking verb นะคะ ก็คือตามหลัง verb to be และ linking verb เช่น the traffic is terrible at 5 o'clock on Friday นะคะ ก็คือการจราจรเนี่ยเป็นไปได้อย่างย่ำแย่ตอนเวลา 5 โมงของวันศุกร์ค่ะคำว่า terrible นะคะเป็น adjective แปลว่าย่ำแย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่หลัง is นะคะ ซึ่งเป็น verb to be ของประโยคนี้นะคะ แล้วก็เช่นอีกอย่างหนึงก็คือ she looks happy นะคะคำว่า happy เนี่ยเป็น adjective ตามหลังคำว่า look ซึ่งเป็น linking verb คำว่า looks คำนี้เนี่ยแปลว่ารู้สึกประมาณว่ารู้สึกอะค่ะ ไม่ได้แปลว่ามองนะคะ ทั้งประโยคเนี่ยก็จะแปลว่า she looks happy เนี่ยก็จะแปลว่า เธอคนนี้ดูมีความสุขสดใสค่ะ ส่วนคนที่สงสัยคำว่า linking verb นะคะแปลว่าอะไรคำว่า linking verb เนี่ยก็คือกริยาชนิดหนึ่งที่แสดงสภาพแล้วก็ความรู้สึกของประธานนะคะ ซึ่งกริยาชนิดนี้เนี่ยไม่ต้องการกรรมมารองรับ แต่ต้องการ adjective แล้วก็ complement หรือส่วนเติมเต็มมารองรับค่ะ ตัวอย่างของ linking verb ก็เช่น appear be become feel get go grow นะคะ อะไรประมาณนี้แล้วก็อันที่สามค่ะ ตำแหน่งของ adjective อันนี้ก็คือจะอยู่หลัง verb หลักนะคะ เช่น the employee finds her job boring ก็ประโยคนี้เนี่ยจะแปลว่าพนักงานเนี่ยรู้ ค้นพบว่างานของเธอเนี่ยมันน่าเบื่อค่ะ
ค่ะชนิดของคำ adjective นะคะ อย่างแรกคือ ค่ะ descriptive adjective ค่ะ เป็นการบอกลักษณะคุณภาพของคนสัตว์สิ่งของนะคะ ตัวอย่างเช่น young rich new good black clever นะคะ สองค่ะ possessive adjective นะคะ เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของค่ะ อย่างเราจะใช้คำว่าที่เราเห็นกันได้บ่อยนะคะ ก็คือ my your his her their ค่ะ ค่ะ ต่อมา quantitative adjective นะคะ เป็นการบอกปริมาณมากน้อยนะคะ ของนามที่นับไม่ได้ค่ะ อย่างเช่น some half little enough ค่ะ 4 ค่ะ numeral adjective นะคะ จะเป็นการบอกปริมาณมากน้อย หรือว่าแสดงลำดับนะคะของนามที่นับได้ค่ะ โดยที่เราสามารถ วางไว้ข้างหน้านะคะของคำนาม เช่นคำว่า one two first many ค่ะ 5 ค่ะ demonstrative adjective ค่ะ หรือว่าที่เราเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า definite นะคะ เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ที่ชี้เฉพาะคำนามค่ะ อย่างเช่นคำว่า this that those นะคะ ต่อมาค่ะ 6 interrogative adjective นะคะ เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ที่แสดงคำนามนะคะ อย่างเช่นคำว่า which, whose, what เป็นต้นนะคะ โดยที่เราจะนำคำพวกนี้นะคะ ไปไว้หน้าประโยคคำถามค่ะ อย่างตัวอย่างประโยคนะคะก็จะเป็น which way shall we go ค่ะ หรือว่า whose dictionary is this? 7ค่ะ proper adjective ค่ะ proper adjective นะคะ เป็นคุณศัพท์นะคะ ที่มาจากคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะค่ะ เช่น ชื่อประเทศนะคะทำหน้าที่ขยายคำนาม ซึ่งมีความหมายว่าเป็นของ หรือจากประเทศนั้นๆค่ะ 8 ค่ะ distributive adjective ค่ะ หรือว่า independent adjective นะคะ เป็นการแบ่งแยกหรือว่าจำแนกค่ะ เช่น each, every, neither, neither ค่ะ
ค่ะ ก็มาถึงเรื่องการนำ participle นะคะมาใช้เป็น adjective participle เนี่ยมี 2 ประเภทนะคะ ก็คือ present participle กับ past participle ค่ะ เอามาดูอย่างแรกเลย present participle คืออะไร คือ verb ing นะคะ ที่นำมาเป็น adjective โดยลดรูปมาจาก adjective clause ค่ะ ตัว verb ing เนี่ยจะนำไปขยาย noun แต่ว่าในความหมายของมันเนี่ยจะมีหน้าที่ก็คือขยายให้ noun ตัวนั้นเนี่ยเป็นผู้กระทำตัวนั้นก็คือในแง่ของ active ตัวอย่างเช่นนะคะ A man singing this song is my boyfriend. Singing this song เนี่ยเป็น adjective ค่ะที่ไปขยาย a man ก็คือ man เนี่ยเป็น noun นะคะ ก็คือหมายความว่าผู้ชายที่กระทำกริยานี้ก็คือร้องเพลงนี้เนี่ยเป็นแฟนของฉันเอง และนอกจากนี้นะคะ verb ing เนี่ยยังสามารถนำไปเป็น adjective เลยก็ได้ ก็คือทำหน้าที่เป็น adjective วางหน้า noun เลยก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น สไลด์มาเลยค่ะ That running girl เนี่ย is my daughter. Running เนี่ยทำเป็น verb ing นะคะ ที่ทำหน้าที่เป็น adjective ก็คือขยาย noun ก็คือคำว่า girl ว่าผู้หญิงคนนี้ที่วิ่งคนนั้นเนี่ยเป็นลูกสาวของฉันเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของ verb ing นะคะ ก็คือสามารถนำมาผสมกับ adjective หรือ adverb ทำเป็น compound adjective ได้ แต่ที่สำคัญนะคะก็คือว่าต้องใส่ขีดให้รู้ว่ามันเนี่ยเป็น compound adjective เพื่อนำไปขยาย noun ข้างหลังของมันค่ะ ตัวอย่างเช่น a good looking guy. Good looking เนี่ยเป็น compound adjective นะคะสังเกตจะมีขีดนะ แล้วก็ good เนี่ยคือ adjective นะคะ looking ก็ verb ing ใช่ไหมคะ มาเป็น compound adjective ขยาย noun ก็คือคำว่า guy ค่ะ มาดูต่อไปเลยนะคะ ประเภทที่ 2 ก็คือ past participle ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ participle อีกตัวหนึ่งคือ verb 3 ที่เราคุ้นเคยกันดีนำมาทำหน้าที่เป็น adjective ขยาย noun ค่ะ ตัวนี้ก็ลดรูปมาจาก adjective clause เช่นกัน แต่ว่าความหมายที่ใช้ขยายเนี่ยจะแตกต่างจาก verb ing ก็คือ จะทำหน้าที่ให้แสดงให้เห็นว่า noun ตัวนั้นเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำกริยานั้น ยกตัวอย่างเช่น The boy injured in the accident was taken to the hospital. Injured เนี่ยเป็น verb 3นะคะที่ไปขยาย boy ที่เป็น noun นะคะว่าผู้ชายที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยก็มีหน้าที่คล้ายๆกับ verb ing เลยก็คือสามารถนำไปเป็น adjective ขยาย noun เลยวางไว้หน้า noun นั้นเลยก็ได้ค่ะ แต่ความหมายเนี่ยก็ยังคงรูปของ passive อยู่เหมือนเดิมก็คือเป็นแสดงให้เห็นว่า noun ตัวนั้นเนี่ยถูกกระทำกริยานั้น ก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะ The stolen car has been found. Stolen เนี่ยเป็น verb 3ค่ะที่ไปขยาย noun คำว่า car นะคะว่ารถที่ถูกขโมยไปเนี่ยถูกค้นพบแล้วนะคะ และหน้าที่สุดท้ายที่มันสามารถทำได้ของ verb 3เนี่ยก็คล้ายๆกับ verb ing ก็คือนำมาประกอบกับ adverb หรือ adjective นะคะทำเป็น compound adjective ที่สำคัญก็อย่าลืมใส่ขีดให้รู้นะคะว่าเป็น compound adjective ตัวอย่างเช่น a well dressed man ก็คือ well เนี่ยเป็น adverb นะคะ dressed เนี่ยเป็น verb ช่อง 3 ไปทั้งสองคำนี้เมื่อใส่ขีดรวมกันแล้วเนี่ยเป็น compound adjective นะคะไปขยายคำว่า man ว่าเป็นผู้ชายที่แบบมีการแต่งตัวได้ดูดีนะคะ ค่ะแล้วข้อเทคนิคนะคะที่สำคัญเลยนะคะ
สำหรับกรณีที่ใช้กับ verb แสดงอารมณ์หรือความรู้สึกนะคะ เช่น interest or excite appear ซึ่งใน verb ที่แสดงความรู้สึกนี้จะแปลว่าทำให้ เช่น This English book interests me หนังสืออังกฤษเล่มนี้ทำให้ฉันสนใจ สำหรับ verb ing นะคะก็จะแปลว่าน่า เช่น This English book is interesting to me หนังสืออังกฤษเล่มนี้น่าสนใจสำหรับฉัน แต่ถ้าเป็น verb ช่องที่ 3 จะแปลว่ารู้สึก เช่น I am interested in this English book จะแปลว่าฉันรู้สึกสนใจในหนังสืออังกฤษเล่มนี้ค่ะ
ค่ะรายละเอียดของ participle ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ
เรามาต่อกันด้วย order of adjective placed before noun นะคะ หรือก็คือวิธีการเรียงลำดับ adjective เริ่มที่ต้นด้วยที่ตัวแรกค่ะ determiner คำนำหน้านาม หรือก็จะเป็นพวก at the to ต่อด้วย opinion เช่น nice size ก็จะเป็น big small shape ก็จะเป็น round age ก็เป็น old color blue origin French material ก็จะเป็น glass purpose หรือ type ก็คือชนิดก็จะเป็น fruit แล้วต่อจากนั้นก็จะเป็น noun ค่ะ ตัวอย่างเช่น The interesting small rectangular blue car is parked in my space เห็นไหมคะว่า the ก็จะเป็น determiner ต่อด้วย opinion small ก็จะเป็น size Rectangular ก็จะเป็น shape แล้วก็ blue color car ก็จะเป็น noun ค่ะ แล้วก็ดูอีกตัวอย่างนะคะ I bought a beautiful long dress material zinc type. A beautiful ก็จะเป็น opinion long ก็เป็น size dress color material origin และ zinc ก็จะเป็น material type ก็จะเป็น noun ได้เลยค่ะ
ครับผมถึงเรามาถึง compound adjective คือคำ adjective ที่เกิดจากการผสมคำต่างๆเข้าด้วยกันนะครับแล้วเรื่องที่หนึ่งเลยคือ number บวก noun singular countable คือ noun เอกพจน์นับได้นะครับ ก็คือมาดูตัวอย่างเลยคือ a four wheel car ก็คือ wheel เอ้ four จะเป็น number นะครับ ส่วน wheel จะเป็นคำนาม ซึ่ง four wheel นี้จะขยาย car ก็คือรถสี่ล้อนั่นเองต่อมาอันที่สองครับ อันที่สองจะเป็น adjective บวกคำ noun เช่น a deep sea diver ก็คือ a deep นี่คือจะเป็นคำ adjective และ sea จะเป็นคำ noun ซึ่ง deep sea นี้จะขยาย diver แปลว่าการดำน้ำลึกครับ แล้วก็อันที่สาม adjective บวก adjective เช่น a blue black jacket ซึ่ง blue และ black นี้จะเป็นคำ adjective ซึ่งแปลว่าสีฟ้าและสีดำซึ่งคำประโยคจะแปลว่าเสื้อแจ็คเก็ตที่มีสีฟ้าและสีดำครับ อันที่สี่ adjective หรือ number บวก noun ซึ่งเป็นอวัยวะซึ่งสำคัญมากตรงนี้คืออวัยวะ ที่เป็นคำนามนี้ต้องเติม ed เท่านั้นนะครับ ห้ามเติม es หรือ s ลงไป เช่น a blue eye girl blue จะเป็นคำ adjective และ eye จะเป็น noun อวัยวะ ซึ่ง blue eye จะขยายคำว่า girl แปลว่าเด็กผู้หญิงที่มีตาสีฟ้าครับ และ 5 adjective หรือ adverb หรือ noun บวก participle หรือ verb 3 ซึ่งจะมีความหมายเป็น passive ซึ่งถูกกระทำครับ และตัวอย่างเช่น a well educated woman well จะเป็น adjective และ educate จะเป็น participle ซึ่ง well educated จะขยาย woman ทั้งประโยคนี้หมายความว่าผู้หญิงที่ได้รับการศึกษามาอย่างดีครับ อันที่6ครับ adjective หรือ adverb หรือ noun บวก present participle หรือ verb ing ซึ่ง verb ing นี้ถ้า verb เติม ing แล้วจะมีความหมายเป็น noun นะครับ และตัวอย่างเช่น a good looking guy แปลว่าผู้ชายที่มีบุคลิกภาพดีครับ ซึ่ง good นี้จะเป็นคำ adjective และ looking จะเป็น verb ที่เติม ing มีความเป็นทำหน้าที่เป็น noun ในประโยคนี้ ซึ่ง ขยายกายครับ และ 7 noun บวก adjective เช่น trouble free buses trouble จะเป็นคำนามครับแปลว่าปัญหา และ free จะเป็น adjective ขยาย trouble อีกที จะเป็นขอโทษครับ จะขยาย buses อีกที ซึ่งคำประโยคนี้แปลว่า รถเมล์ฟรีที่มีปัญหาครับ ต่อไปครับ 8 giving phrases บวก noun เช่น an 1 year old baby one year old จะขยาย baby ซึ่งแปลว่าเด็กทารกที่มีอายุ1ปีครับ และอันสุดท้ายก็คือ comparative ที่มีรูปแบบอื่นๆ เช่น 5 minute interview คือการสัมภาษณ์ที่มีระยะเวลา 5 นาทีครับ
ทีนี้เราก็มาถึงการเปรียบเทียบแล้วนะครับ ก็คือ comparison นั่นเอง การเปรียบเทียบก็คือการเปรียบเทียบระหว่างของสองสิ่งหรือมากกว่านั้น ซึ่งมีอยู่3ขั้นตอนมี 3 รูปแบบด้วยกันนะครับดูที่แบบแรกคือการเปรียบเทียบขั้นปกติหรือ positive degree คือรูปแบบการเปรียบเทียบเนี่ยก็คือการเปรียบเทียบว่ามันเหมือนกันมันเท่ากัน หรือว่ามันเป็นขั้นปกติที่เรารู้รูปแบบทั่วไปของมันก็คือ as จุดๆ as ซึ่งอันนี้ทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักนะครับอย่างเช่น อันแรกเรามาดูตัวอย่าง This pencil is as long as that one อีดินสอแท่งเนี้ยมันยาวเท่ากับอีกแท่งหนึ่ง อันที่สองคือรูปแบบของ as much many as อันนี้มันก็เหมือนข้างบนครับ แต่แค่มี much กับ many เข้ามา และอย่าลืมว่าการใช้ much กับ many much จะใช้กับนามนับไม่ได้ ส่วน many ใช้กับนับได้พหูพจน์ตัวอย่างเช่น I have as many books as you อันนี้จะเป็นที่เป็นพหูพจน์นะครับ many ใช้กับพหูพจน์ ต่อมารูปแบบ the same as the same as นี่ก็ใช้เหมือนกันเลยเช่น Mali is the same age as ระดา แต่ว่าถ้าประธานเป็นพหูพจน์ เราจะละ as ได้เลย เช่น Mali and Lada are the same age ครับ ต่อมาเป็นรูปแบบ to be like กับ to be alike ต่างกันยังไง to be alike จะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์เช่น she is like her father นางเนี่ยเหมือนพ่อของนาง แต่ถ้าเป็นพหูพจน์เช่น your car and mine are alike แปลว่ารถของคุณและของฉันเหมือนกัน ต่อมาเป็นการก็ถึงการเปรียบเทียบที่แสดงความไม่เท่ากันแล้วนะครับพอไม่เท่ากันเราก็แค่เติม not ที่แปลว่าไม่ลงไป เช่น not so จุดๆ as หรือ not จุดๆ not as จุดๆ as เรามาดูตัวอย่างกันเลย This road is not so long as that one หรือ This road is not as long as that one จะเห็นว่าสองประโยคนี้มีความหมายเหมือนกันคืออีถนนเส้นนี้มันยาวไม่เท่ากับเส้นนู้น ความหมายมันเหมือนกันก็จริงอ่ะแล้วต่างกันตรงไหนล่ะ so เราไม่เคยเห็น so ในประโยคบอกเล่าที่เปรียบเทียบความเท่ากันใช่ไหมครับแสดงว่า so ใช้ได้เฉพาะประโยคปฏิเสธ แต่ as เนี่ยมันไปยุ่งกับทุกเรื่องทุกอย่างเห็นสังเกตดีๆจะมี as หมดเลยต่อมาเป็น not as much money อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เช่น I don't have so much money as you ฉันเนี่ยไม่มีเงินเท่ากับคุณหรอก หรือ I don't have as much money as you ครับ
อ่ะครับ มาถึงการเปรียบเทียบขั้นกว่า comparative degree การเปรียบเทียบที่สูงกว่าแสดงในรูปคุณศัพท์ขั้นกว่าบวก than เช่น you are taller than me คุณเนี่ยสูงกว่าฉัน She is older than me เนี่ยผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีอายุที่มากกว่าฉันนะครับอ่ะครับ ต่อมาการเปรียบเทียบที่ต่ำกว่ากัน แสดงในรูป less บวก positive degree บวก than เช่น Mary is less careful than สมชัย เมรีเนี่ยมีความระมัดระวังน้อยกว่าสมชัยนะครับอ่ะครับผม เมื่อนำคุณศัพท์ขั้นกว่ามาใช้เปรียบเทียบกับนามด้วยกันให้ใช้รูปแบบดังต่อไปนี้ครับผม fewer บวกนามพหูพจน์นับได้บวก than มันจะมีความหมายว่าน้อยกว่า less บวกนามนับไม่ได้บวก than มันจะมีความหมายประมาณว่าน้อยกว่านะครับ more บวกนามพหูพจน์นับได้ หรือนามนับไม่ได้บวก than มันจะแปลความหมายประมาณว่ามากกว่านะครับ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ There are fewer students in this room than in that room นะครับ เนี่ยเหมือนกับประโยคนี้ fewer student เนี่ย มันก็จะแปลประมาณว่าน้อยกว่าอันนี้นะครับก็ประโยคนี้ก็ I spend less money than you ก็คือเหมือนประมาณว่า ฉันเนี่ย ใช้จ่ายเงินน้อยกว่าคุณนะครับ ก็เหมือนกับ less money เนี่ย ก็เหมือนกับรูปตรงนี้ครับ มาถึงประโยค My mother have more money than my father แม่มีเงินมากกว่าพ่อนะครับ ก็จะเหมือนกับรูปใน more บวกนามบวกนับได้บวกนามนับได้บวก than มากกว่าครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนคร่าวๆของการเปรียบเทียบขั้นกว่า comparative degree ครับผม
ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดนะครับ Superlative degree รูปแบบดังนี้คือ the บวกด้วยคำคุณศัพท์ขั้นสูงสุดบวกนาม ตัวอย่างเช่น What is the longest river in the world? แม่น้ำอะไรที่ยาวที่สุดในโลก Longest เป็นคำคุณศัพท์ขั้นสูงสุด river ก็คือ noun นะครับ ตัวอย่างที่สองก็ Anna is the most famous actor. The most เป็นคำเปรียบเทียบขั้นสูงสุด ส่วน famous เป็น adjective actor ก็เป็น noun ครับ ส่วนอันนี้ตัวอย่างที่สามจะพิเศษหน่อยคือ Job is my best friend. Job เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ถ้ามี possessive adjective อยู่หน้าคำคุณศัพท์ขั้นสูงสุดแล้วไม่ต้องเติม the นะครับ ต่อไปมาดูการเปรียบเทียบรูปแบบอื่นๆกัน รูปแบบอื่นๆก็มี the บวกขั้นกว่าบวกด้วยประโยค the บวกขั้นกว่า ตัวอย่างก็คือ the more we learn, the wiser we get. ยิ่งเราเรียนเราก็ยิ่งฉลาด รูปแบบต่อไปก็ขั้นกว่าบวก and บวกขั้นกว่า ตัวอย่างเช่น As I grow up, I get wiser and wiser. เมื่อฉันโตขึ้น ฉันก็ฉลาดมากขึ้นเรื่อยๆ และอันสุดท้ายก็ twice and หรือ three time as บวก adverb หรือ adjective บวก as ตัวอย่างก็คือ An ostrich egg is twice time as big as a chicken egg. ไข่นกกระจอกเทศนั้นใหญ่กว่า 5 เท่าของไข่ไก่ครับ
ครับผมเราก็มาต่อกันที่ adjective clause ครับ เราก็จะมีหลักที่ให้จำหรือว่าเอาไปใช้ครับสี่ข้อครับ มาเริ่มที่ข้อแรกครับ ข้อแรกคือใช้ขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้านะครับ ก็มันเหมือนกับ adjective ทั่วไปครับ ข้อ2ครับก็จะแบ่งเป็นตามสองประเภทนะครับ ตามความสำคัญของส่วนขยายครับ มาที่ประเภทแรกครับคือ restrictive clause นะครับ คือละไม่ได้นะครับ เพราะขยายคำนามข้างหน้านั่นเอง และที่ให้จำนะครับคือจะไม่มีคอมมาอ่ะ เช่น We are proud of the girl who wrote this poem ก็คือพวกเรารู้สึกภูมิใจกับผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงก็คนนี้ครับก็จะถูกขยายด้วย who wrote this poem นะครับ ก็คือผู้หญิงซึ่งเขียนกลอนบทนี้นะครับ ซึ่งเนี่ยจะขยาย girl นะครับ ซึ่งเราตัดไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าเราขึ้นมาแค่ girl ผู้หญิงที่ไหนล่ะครับ อันประเภทที่สองครับคือ non restrictive clause นะครับ คือละได้เพราะว่าแค่บอกรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปเท่านั้นเอง ก็วิธีสังเกตครับจะมีคอมมานั่นเองครับ เช่น Bangkok which stands on the เจ้าพระยา River is the capital of Thailand อ่ะเรามาดูที่ Bangkok นะครับ คือกรุงเทพนะครับ กรุงเทพเราก็รู้อยู่แล้วว่ากรุงเทพคือที่ไหนถูกไหมครับ แต่ว่าในส่วน adjective clause ที่เพิ่มมาตรงนี้นะครับ เราจะขยายเพิ่มรายละเอียดเข้าไปอีกว่ากรุงเทพเนี่ย อยู่บนแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็คือนี่แหละครับ เนี่ยสังเกตว่าจะมีคอมมานะครับ ซึ่งเราตัดออกไปได้นะครับ เราก็จะรู้ว่าใจความสำคัญเนี่ยก็จะยังมีอยู่นะครับ ก็คือกรุงเทพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนั่นเองครับ หลักข้อที่3นะครับคือ adjective clause เนี่ยทั้งสองประเภทนี้เนี่ยจะขึ้นต้นด้วย relative clause นะครับซึ่งแปลว่าที่ซึ่งนะครับ relative clause เนี่ยก็ who that which where อะไรอย่างเงี้ยครับที่เราเคยเรียนมาแล้วนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ข้อที่4นะครับสไลด์มาเลย ข้อที่4คือเราจะใช้ which นะครับ ขยายทั้งประโยคด้านหน้านะครับ เช่น he never She did his dress which annoy me นะครับ เห็นไหมครับ จากขยาย which annoy me ก็จะขยายทั้งประโยคเนี่ยนะครับ แล้วเรามาดูตัวอย่างนะครับ ของ adjective clause นะครับ The woman who understands me best is my mother นะครับ ผู้หญิงที่เข้าใจฉันมากที่สุดนะครับ คือแม่ อันนี้ก็รับไม่ได้ถูกไหมครับ เมื่อกล่าวถึง woman ผู้หญิงที่ไหนแล้วก็ต้องขยายเข้าไปว่าผู้หญิงที่เข้าใจฉันมากที่สุดคือแม่นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ Her parents gave her a cat which had lovely gray fur ก็คือ พ่อแม่ของเธอนะครับ ได้มอบ แมวให้เธอนะครับ เรา which had lovely gray fur ก็คือจะขยาย cat นะครับ ก็คือแมวเนี่ย ที่น่ารักแล้วมีขนสีเทาๆนะครับ ต่อไปนะครับ คือการลดรูป adjective clause นะครับ ก็คือ verb ing ครับ จะขยายคำนามที่เป็นผู้กระทำนะครับ เช่น the boy จากประโยคครับ the boy who ran toward us is my son นะครับ เราก็จะลดรูปมาได้เป็น the boy running toward us is my son อ่ะ เห็นไหมครับ running เนี่ยขยายนาม boy ซึ่ง boy เนี่ยต้องเป็นผู้กระทำคือ เด็กผู้ชายวิ่งนะครับ เด็กผู้ชายวิ่งเองไม่ได้ถูกวิ่งใช่ไหมครับ ต่อมาก็คือการลดรูปเป็น verb ช่องสามนะครับ ก็คือขยายนามคำนามที่เป็นผู้ถูกกระทำนะครับ เช่น the boy จาก the boy who was punished is my son เด็กผู้ชายที่ถูกทำร้ายคือลูกชายของฉันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น the boy punished is my son นะครับ นั่นแหละครับ
ค่ะ เรามาถึง too กับ enough กันนะคะ โดยที่เราจะเริ่มจาก enough ก่อน enough เนี่ยจะถูกนำไปวางไว้หลัง adjective หรือ adverb เพื่อเน้นใจความในประโยคที่ว่าพอหรือเพียงพอที่จะ ดังตัวอย่างเช่น This house isn't big enough for our family. บ้านหลังนี้ไม่ใหญ่เพียงพอสำหรับครอบครัวเรา โดย enough เนี่ยจะถูกนำไปวางไว้หลัง big ซึ่ง big เป็นคำ adjective ค่ะ I can't run very far. I'm not strong enough. ฉันไม่สามารถวิ่งได้ไกลพอ เพราะว่าฉันไม่แข็งแรงพอนะคะ Strong อยู่วางไว้อยู่หน้า enough ค่ะ Let's go. We have waited long enough. ไปเร็ว พวกเราเนี่ยรอมานานพอแล้ว โดยที่ enough นะคะจะวางไว้หลัง long ซึ่งเป็น adjective ค่ะ ค่ะ มาถึง too นะคะ too เนี่ยจะถูกนำไปวางไว้หน้า adjective หรือ adverb เพื่อต้องการเน้นใจความในประโยคที่ว่ามันมากเกินความต้องการหรือมากเกินความพอดีค่ะ ดังตัวอย่างเช่น The dress is too tight for me. ชุดนี้แน่นเกินไปสำหรับฉัน จะเห็นได้ว่า too เนี่ยจะถูกนำไปวางไว้หน้า tight นะคะ ซึ่ง tight เนี่ยเป็น adjective I am too tired to go out tonight. ฉันเหนื่อยเกินไปที่จะไปคืนนี้ จะเห็นได้ว่า too เนี่ยก็นำไปวางไว้หน้า tight ใช่ไหมคะซึ่ง tight เป็น adjective
Please do not speak too fast. กรุณาอย่าพูดเร็วเกินไป Too นำไปวางไว้หน้า fast ค่ะ